สัมพุทธัสสะ มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเน อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา ข้าพเจ้าทั้งหลายนะครับผม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ของพระไตรแล้ว อ๋ออันนี้ของใครเนี่ย ของพระไตรแล้ว
ของ
ไม่ได้สอนมาของใคร
ของท่านสาธารณสุข อำเภอธาตุพนมนะครับท่านถวายแล้ว ท่านปลัดสมานครับครบหรือยังครับ ครบหรือยัง ครบแล้วนะครับ ถวาย แล้วก็นำต้น
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
รับก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะรับ
เสร็จแล้วกรรมการรับออกไปเลย
กรวดน้ำรับก่อนนะครับ
กรรมการมารับออกไปเลย
แล้วก็ประเคนเสร็จนะครับคณะกรรมการ มารับเอาต้น